สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Timeline ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ลาวควรทำอย่างไรเมื่อนักท่องเที่ยวรู้สึกไม่สนุกด้วย ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ คนลาวเป็นคนมักม่วน หลายคนคงเคยได้ยิน ซึ่งการมักม่วนของคนลาวก็จะมีการดื่มกิน เปิดเพลงเสียงดังให้เข้ากับบรรยากาศกินดื่มสังสรรค์กัน อย่างไรก็ตามความสนุกของการกินดื่ม และเปิดเพลงเสียงดังโดยไม่เลือกสถานที่ของคนบางกลุ่มก็สร้างความรำคาญให้กับสังคมที่เข้ามาเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของสปป.ลาว ล่าสุดหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทม์ได้รายงานว่า นักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ชอบการเปิดเพลงเสียงดังอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ รายงานข่าวดังกล่าวมีใจความสำคัญว่า ลาวเป็นประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ดังนั้น ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้รัฐบาลมีแผนจะเปิดให้เป็นปีการท่องเที่ยวลาวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ประกอบการท่องเที่ยวควรจะรู้เอาไว้ว่าการเปิดเพลงเสียงดังตามธรรมชาติเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศจำนวนมากไม่ชอบ พวกเขาให้เหตุผลว่าการมาเที่ยวธรรมชาติเพื่อต้องการอยากจะฟังเสียงธรรมชาติเท่านั้น นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสกล่าวว่า เราชอบประเทศลาว มาเที่ยวประเทศลาวสองปีต่อครั้ง ทุกครั้งที่มาเที่ยวลาว จะไปเที่ยววังเวียงและหลวงพระบาง แต่สิ่งที่ไม่ชอบเวลาเที่ยวลาวคือการเปิดเพลงเสียงดังอยู่ตามแหล่งธรรมชาติ เพราะส่วนตัวคิดว่าการไปเที่ยวธรรมชาติก็ต้องได้ยินเสียงนกเสียงกา เสียงลมเสียงน้ำไหลจากธรรมชาติเท่านั้น แต่ก็เข้าใจว่านี่เป็นนิสัยของคนลาวที่ชอบเปิดเพลงแบบนี้ นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสอีกคนก็กล่าวในทำนองเดียวกันว่ามาเที่ยวประเทศลาวหนึ่งครั้งต่อปี ทุกครั้งที่มาเที่ยวลาวจะไปเที่ยวหลวงพระบาง เพราะมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะ แต่ส่วนตัวแล้วอยากให้ร้านที่อยู่ตามแหล่งธรรมชาติ ท่องเที่ยวธรรมชาตินั้น ลดการเปิดเพลงเสียงดัง ส่วนตัวอยากฟังเสียงน้ำไหลจากธรรมชาติมากกว่า นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศ อีกหลายคนที่ให้ความคิดเห็นในทำนองเดียวกันว่า ไม่ชอบการเปิดเพลงเสียงดังที่อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ คนลาวต่างได้พูดกันว่าเห็นด้วยกับการที่ไม่ต้องเปิดเพลงตามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เพราะคนมาเที่ยวธรรมชาติมาหาความสงบอยู่แล้ว และไม่เหมาะสมที่สุดในการที่มีสิ่งอื่นมารบกวน ควรจะปรับปรุงใหม่ ไม่ต้องอิงนิสัยคนลาวที่ชอบบอกว่า รักสนุก เพราะเรานั้นต้องเอาใจใส่ลูกค้า นักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวอีก เราต้องยอมรับคำติชม ตำหนิ นำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะบ้านเรานั้นมีธรรมชาติสวยงามอยู่แล้ว ซึ่งภายหลังนะครับ ที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ญาติผมเป็นผู้จัดการการไฟฟ้าถูกส่งไปช่วยราชการในสปป.ลาว ขนเครื่องไม้เครื่องมือไปเพียบ ช่วยทางการลาวจนสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ก่อนกลับส่วนราชการต่างๆของสปป.ลาว เลยจัดงานเลี้ยงขอบคุณ คุยกันสนุกสนานเป็นกันเอง ชนแก้วแล้ว พูดมั่นยืนยืนเด้อ ลั่นงาน แต่อยู่ดีๆเนี่ยตำรวจลาวที่นั่งชนแก้ว ด้วยกันก็พูดว่า บาดนี้ข้าน้อยสิจับเด้อ ข้อหากินเหล้าเกินเวลา ข้าราชการไทยเลยโดนต้อนไปโรงพัก เสียค่าปรับกันทั่วหน้าแบบงงๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ปีคศสองพันยี่สิบสี่ ประเทศไทยน่าจะออกสโลแกนการท่องเที่ยวในปีการท่องเที่ยวลาวว่า ท่องเที่ยวลาวโดนรีดไถ เที่ยวสบายใจ เที่ยวไทยดีกว่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนไทยทั้งหลายไม่ควรไปยุ่ง ไปแนะไปคอมเมนต์อะไรต่างๆเลยครับ ลาวปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ นั่นบ้านเขา เมืองเขา ประเทศเขา เขาจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา ไทยอยู่เฉยๆ ไม่ควรไปยุ่ง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ปัญหาเสียงดังยังไม่เท่าตำรวจและกองหลอน ลาวน่ะขูดรีดนักท่องเที่ยวไทย เมื่อไหร่จะแก้ไขปัญหา กฎหมายไม่เอื้อต่อการท่องเที่ยว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube One to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ต่างกันมาก สองนักธุรกิจไทยพูดถึงเศรษฐกิจลาวจะเชื่อใครดี ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ล่าสุดที่ผ่านมามีคลิปของท่านวิกรมกรมดิษฐ์ นักเขียนและนักธุรกิจชาวไทย เจ้าของบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่น และนักธุรกิจอันดับต้นๆของประเทศไทย ในคลิปนั้นท่านวิกรมได้พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้คนลาวทั้งประเทศมีเฮ ท่านวิกรมได้กล่าวว่าประเทศลาวจะไม่ล้มละลาย แต่อาจจะมีหนี้ ประเทศลาวมีทรัพย์สินมาก คนลาวอาจจะรวยกว่าคนไทยอีก ลาวเป็นประเทศที่มีเนื้อที่ใหญ่เท่ากับประเทศญี่ปุ่น แต่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์อย่างมากมาย โดยท่านกล่าวว่า ลาวล้มละลายจริงหรือไม่ ไม่มีทาง อย่างมากก็ติดหนี้ ลาวมีทรัพย์สินเยอะ เอาจีนไปบริหารงาน หรือเอาสิงคโปร์ไปบริหารงาน ผมนี่นะอยากจะเป็นคนลาว ทรัพย์สินในลาวนั้นเยอะเหลือเกิน หลังจากที่คนลาวได้ยินท่านวิกรมพูดแบบนี้ พากันดีใจเพราะประเทศอาจไม่ล้มละลาย เพราะท่านวิกรมก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือ เป็นบุคคลที่ประสบผลสำเร็จ มีทรัพย์สินมากถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทเลย สิ่งที่ท่านวิกรมได้กล่าวออกไปนั้นทำให้มีคนลาวบางส่วนคิดว่าสาเหตุที่ท่านวิกรมพูดแบบนั้นเพราะว่าท่านกำลังลงทุนทำธุรกิจอยู่ประเทศลาว ซึ่งถ้าท่านวิกรมบอกว่าลาวจะล้มละลายอาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของท่านที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีนักธุรกิจชาวไทยอีกท่านหนึ่งที่เคยมาทำธุรกิจที่นครหลวงเวียงจันทร์ สปป.ลาวก่อนโควิด สิบเก้า ระบาด นักธุรกิจไทยท่านนี้ก็ได้ทำการปิดธุรกิจของตัวเองที่เปิดอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์เรียบร้อย โดยมุมมองของนักธุรกิจไทยท่านนี้เกี่ยวกับธุรกิจของลาวในปัจจุบัน แตกต่างจากท่านวิกรมปานฟ้ากับดิน โดยท่านนี้ได้กล่าวว่า ผมเพิ่งไปลาวกลับมา ผมจะบอกว่าประเทศลาวเวียงจันทร์อยู่ในภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่แตก ล้มละลายไม่เกินจริง ผมเคยไปลาวเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว ไปมา สี่ถึงห้า ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ภาพรวมของลาวเวียงจันทร์ดูแย่ที่สุดเท่าที่สัมผัสมา เวียงจันทร์เคยดีกว่านี้ ในอดีตค่าเงินกีบลาวนั้นอยู่ที่ สองร้อย กีบต่อหนึ่งบาท แต่ในปัจจุบันค่าเงินกีบลาวพุ่งไป ห้าร้อยถึงหกร้อย กีบต่อหนึ่งบาท ของลาวแพงขึ้น คนจนลง เมื่อคุยกับพนักงานลาวหลายๆร้าน ปัจจุบันคนลาวค่าแรงอยู่ที่ประมาณเดือนละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทเท่านั้นเลย ถ้าคนลาวที่มีตำแหน่งรับราชการ สองล้านแปดแสนกีบก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย บาท ถ้าย้อนกลับไปไม่กี่ปีเขาจะได้ประมาณ เก้าพัน บาท ข้าวของแพงเหมือนเดิม ของกินลาวแพงมาก เงาะกระป๋องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แปลว่าคุณทำงานหนึ่งวันน่ะยังกินไม่ได้ โดยภายหลังนะครับ ที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว ท่านเป็นนักธุรกิจไทยอันดับต้นๆก็จริงอยู่ แต่ปัจจุบันมีนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆ ที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาแซงท่านมากมาย มันหมดยุคของท่านไปแล้วครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฟังคักๆเด้อชาวลาว ท่านวิกรมน่ะเพิ่นบอกว่า บ่ล้มละลาย ถ้าเปลี่ยนผู้บริหารเก่งๆ มาบริหารประเทศ อย่าสิพากันแต่ยกย่องชมเชย ฉลาดส่องใสอยู่จังซี่ล่ะ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ท่านวิกรมพูดว่า อยากเป็นคนลาว ท่านพูดในนาทีที่ท่านเป็นนักธุรกิจ ที่บอกว่าลาวรวย รวยในที่นี้คือ รวยทรัพยากรธรรมชาติ และที่บอกว่า คนลาวรวยใช่ครับ แต่เป็นคนในภาครัฐมากกว่าที่รวย แต่ประชาชนลาวนั้นยังยากจนถึงจนมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ